สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนิทานเด็กที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งนะคะ จากซีรีส์นิทานเจ้าขนปุกปุยกับนกจิ๋ว ตอนนี้เป็นตอนที่ 7 ค่ะ ชื่อตอนต้นไม้พูดได้
ครับ เรื่องนี้ตัวละครหลักก็เจ้าเก่าเลย เจ้าหนูปุกปุยกับเพื่อนซีเจ้านกจิ๋ว
ใช่ค่ะ ตอนเปิดเรื่องนี่คือ เขากำลังเดินเล่นกันในป่าตอนเช้าๆ อากาศดีๆเลยนะคะ กลิ่นดอกไม้หอมๆ ป่าก็เงียบสงบ
บรรยากาศดีมาก
แต่แล้วจู่ๆก็ มีเสียงดังขึ้นมาจากต้นไม้ใหญ่เก่าแก่ต้นหนึ่ง
เสียงทุ้มๆดุๆหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เสียงว่า ฮึ่ม ใครมาเหยียบรากฉัน อุ้ยทำเอาสองตัวนี่สะดุ้งตกใจเลย
ครับผม จุดนี้แหละที่แบบว่าดึงความสนใจเลยทันที
ชวนสงสัยเลยเนาะว่าเสียงอะไรกันแน่ เอ๊ะ ต้นไม้พูดได้จริงเหรอ
ครับ การเปิดเรื่องด้วยปริศนาแบบนี้ มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของนิทานเด็กเลยนะครับ มันทำให้เด็กๆ หรือแม้แต่เราเองเนี่ยอยากรู้ต่อ
ใช่ใช่อยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อในป่าลึกนั้น
การเผชิญหน้ากับอะไรที่เราไม่รู้จักในป่าเนี่ยมันก็ตื่นเต้นดี
แล้วพอเจอเสียงนั้นเข้าไปปุ๊บปฏิกิริยาแรกของเจ้าหนูปุกปุยกับเจ้านกจิ๋วก็คือ กลัวสิคะ
แน่นอนครับเป็นธรรมชาติมาก
ปุกปุยนี่ถามแบบเสียงสั่นๆเลยแต่ต้นไม้พูดได้เหรอ
ส่วนเจ้านกจิ๋วก็จินตนาการไปไกลกว่านั้นอีก
คิดว่าเป็นผีป่า หรือว่าผีป่า
ครับ แล้วยิ่งเสียงนั้นยังตะคอกมาอีกนะ ว่าจะมาขโมยลูกไม้หรือเปล่า
ยิ่งไปกันใหญ่เลยทีนี้ ปุกปุยนี่วิ่งไปหลบหลังพุ่มไม้เลยค่ะ ตัวสั่นงกงก
ส่วนนกจิ๋วก็เกาะกิ่งไม้แน่นตัวสั่นเหมือนกัน
ซึ่งการแสดงความกลัวออกมาแบบนี้ ก็สมจริงดีนะครับ แต่จุดที่น่าสนใจคือ หลังจากกลัวสุดขีดแล้วเนี่ย เจ้านกจิ๋วเริ่มตั้งสติ
อืม
ทำที่ตัวเองก็ยังกลัวอยู่นะ แต่ก็พยายามบอกเพื่อนว่า ไม่สิ เราต้องใช้สตินะปุกปุย
แล้วก็เริ่มสังเกต
ใช่ครับสังเกตว่าอะไรบางอย่างมันไม่ถูกต้อง เสียงเหมือนมาจากข้างในต้นไม้นี่
อ๋อ ตรงนี้ดีจังเลยค่ะ เหมือนเป็นข้อคิดเล็ก ๆ เนาะ
ครับผม
ว่าแบบถึงจะกลัว แต่ถ้าเราลองใช้สติ ลองสังเกตดูดีๆ บางทีมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่คิดก็ได้
เปลี่ยนความกลัวเป็นการใช้เหตุผล
ประมาณนั้นเลยครับ ช่วยให้รับมือกับสถานการณ์แปลก ๆ ได้
พอตั้งหลักได้แล้วสองตัวนี้ก็เลยรวบรวมความกล้า ย่องเข้าไปดูใกล้ๆที่โพรงบนต้นไม้
หลุนตามเลยนะ ว่าจะเจออะไร
แล้วก็บุ๋ย มีนกแก้วเฒ่าตัวหนึ่งโผล่พรวดออกมาจากโพรง
<laughs> ไม่ใช่ผีป่า
ไม่ใช่ค่ะ เป็นนกแก้วชื่อโฮกาแล้วก็หัวเราะเสียงแหบๆด้วยนะ
เจ้าปุกปุยกับนกจิ๋วคงงงปนโล่งอก
ใช่เลยค่ะ ปุกปุยร้อง เอ้า ที่แท้ไม่ใช่ผีแต่เป็นนกแก้วพูดได้ ความกลัวหายวับไปเลย กลายเป็นประหลาดใจแทน
ครับการเฉลยปมแบบนี้มันก็ลงตัวนี้นะ ในโลกของนิทานคือมีเหตุผลรองรับว่าทำไมถึงมีเสียงออกมาจากต้นไม้ได้
ไม่ใช่ต้นไม้พูดได้จริง ๆ แต่เป็นนกแก้วในโพรงไม้
ใช่ครับ แต่ตัวละครโฮก้านี่ไม่ได้มีบทบาทแค่นั้นนะครับ เขาไม่ได้เป็นแค่นกแก้วพูดได้ธรรมดาธรรมดา
เอ้าเหรอคะ แล้วเขาเป็นอะไรอีก
เขายังแนะนำตัวเองเพิ่มด้วยว่า เป็นนักเล่านิทานเก่าแก่ของป่าแห่งนี้
โห มีตำแหน่งด้วย นักเล่านิทานประจำป่า
ครับ การเพิ่มมิติตรงนี้เข้ามามันน่าสนใจมาก มันทำให้เห็นว่า เรื่องเล่าหรือการเล่าเรื่องเนี่ยมันมีความสำคัญนะ ในสังคมของสัตว์ในป่านี้
จริงด้วยค่ะ พอรู้ว่าเป็นนักเล่านิทาน เจ้านกจิ๋วก็ตาโตเลย ตื่นเต้นอยากฟังนิทานขึ้นมาทันที
อืม ความกลัวหายไปกลายเป็นความอยากรู้อยากฟังแทน
โฮก้าก็ใจดีนะคะ รับปากว่าจะเล่าให้ฟัง แต่มีข้อแม้นิดหน่อย
ว่ายังไงครับ
บอกว่าไว้คืนนี้พระจันทร์เต็มดวงเมื่อไหร่ข้าจะเล่าเรื่องที่พวกเจ้ายังไม่เคยได้ยินมาก่อน แล้วก็มุดเข้าโพรงไปเลย
โอ้โห ทิ้งปมไว้อีกแล้ว สร้างความอยากฟังเข้าไปใหญ่
ใช่ค่ะ เกิดอารมณ์รอคอยเลย แล้วพอตกกลางคืนบรรยากาศก็เปลี่ยนไปเลยนะคะ ป่าที่เคยน่ากลัวจนกลางวัน ตอนนี้เงียบสงบ แสงจันทร์สาดส่องสวยงาม
ครับผม
แล้วภาพที่เห็นก็น่ารักมากเลยคือ เจ้าหนูปุกปุย เจ้านกจิ๋ว แล้วก็เพื่อนๆสัตว์ตัวอื่นๆเนี่ย พากันมารวมตัวกันใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นนั้น
มารอฟังนิทานจากโฮก้า
ใช่ค่ะ ตั้งอกตั้งใจรอกันเลย
บรรยากาศการมารวมตัวกันแบบนี้มันให้ความรู้สึกถึงความเป็นชุมชนนะครับ การแบ่งปันประสบการณ์หรือความบันเทิงผ่านเรื่องเล่า
อบอุ่นดีค่ะ
ครับ แล้วชื่อนิทานที่โฮก้าเกริ่นว่าจะเล่า คือตำนานแห่งต้นไม้ผู้เฝ้าป่า มันก็เชื่อมโยงกลับไปที่ตัวต้นไม้ใหญ่ที่เป็นปริศนาตอนต้นเรื่องได้พอดีเลย
อ๋อจริงด้วยทำให้เรื่องมันดูกลมกลืนกันมากขึ้น
ใช่ครับ มันเน้นย้ำเลยว่าการเล่าเรื่องการฟังนิทานเนี่ยเป็นกิจกรรมที่สำคัญของชุมชนในป่าแห่งนี้จริง
ถ้าให้สรุปภาพรวมของนิทานตอนนี้ก็คือ การพาเราเดินทางจากความรู้สึกกลัวสิ่งลึกลับในตอนแรก
ๆ ไปสู่ความเข้าใจ
ครับ ผ่านการสังเกต การใช้สติ การกล้าที่จะเข้าไปดูให้รู้ความจริง
แล้วก็คลี่คลายปมด้วยการเปิดตัวละครใหม่อย่างโฮก้า ซึ่งไม่ใช่แค่มาไขปริศนาเรื่องเสียงนะ แต่ยังกลายเป็นคนที่จะมาเล่าเรื่องต่ออีก
ใช่เลย เป็นตัวละครที่ทำหน้าที่หลายอย่างมาก
สร้างความคาดหวังในตอนจบว่าจะได้ฟังนิทานสนุกๆต่อไป ครับผม นิทานตอนนี้มันสะท้อนให้เห็นพลังของการเล่าเรื่องได้ชัดเจนเลยนะ คือเรื่องเล่ามันไม่ได้ให้แค่ความสนุกสนานบันเทิงอย่างเดียว
ค่ะ มันมีอะไรมากกว่านั้น
ครับ มันอาจจะสอดแทรกบทเรียนบางอย่างไปแบบเนียนๆ อย่างเรื่องการใช้สติ การเผชิญหน้ากับความกลัว หรือแม้แต่ความสำคัญของการรวมกลุ่มกันเพื่อรับฟังเรื่องราว
เหมือนการฟังเรื่องจากผู้ใหญ่หรือผู้มีประสบการณ์ในชุมชนอย่างโฮก้าเนี่ยแหละเนาะ
ใช่เลยครับ ซึ่งมันก็อาจจะทำให้เราลองย้อนกลับมาคิดได้เหมือนกันนะครับว่า เออ จริง ๆ แล้วอะไรคือแก่นหรือหัวใจสำคัญที่ทำให้เรื่องเล่าไม่ว่าจะในนิทาน หรือในชีวิตจริงของเราเนี่ย มันยังคงถูกเล่าขานส่งต่อ แล้วก็ยังคงมีความหมายกับผู้คนจากรุ่นสู่รุ่นอยู่เสมอ
น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะว่าทำไมเราถึงยังรักการฟังนิทานหรือเรื่องเล่าต่างๆ กันอยู่จนถึงทุกวันนี้